ต้มน้ำก่อน ต้มน้ำเสร็จก็ใส่เครื่องปรุง ใส่เครื่องปรุงลงไป ก็เดือดเดือด ก็ใส่นม ใส่นมลงไปเลย ใส่นมลงไป เสร็จเดือดแล้ว เปิดไฟให้แรง แล้วตามด้วย หลังจากนั้น ก็คนคนคน คน คนให้ทั่ว คนให้ทั่วเลย คนให้ทั่ว ชิมรสชาติ ชิมรสชาติ ชิมรสชาติเสร็จ ก็ใส่รางวัลลงไป แล้วก็ซดกินน้ำ อร่อย กำลังเดือดอยู่พอดี